สวัสดีท่านผู้ที่ติดตามรายการเช่ร์ธวัชชัยเล่าเรื่องทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เช่ร์ธวัชชัยครับผม ครับผม หลายๆท่านที่ติดตามช่องของเช่ร์ธวัชชัยเล่าเรื่องคงจะทราบนะครับว่าช่องของเรานั้น เป็นแนวทางนะครับในการศึกษาพระแท้สากลนิยมครับผม แน่นอนครับการศึกษาพระแท้สากลนิยมนั้นมีข้อดีมากมายครับผมนะฮะอันดับหนึ่งนะฮะสามารถขายตอนไหนก็ได้ครับผม พูดง่ายก็คือจะแปลงเป็นเงินสดตอนไหนก็ได้ครับผมดุจดั่งทองคำครับผม อันดับสองคือเก็บไว้เป็นมรดก มูลค่าอาจจะเพิ่มก็ได้ครับผม เป็นที่ปลาบปลื้มให้กับบุตรหลานนะครับคนที่ได้รับมรดกต่อจากเราครับผมอันดับสามคือไม่ปวดหัวครับ ถ้าเราไปศึกษาพระนอกระบบนะครับผมเวลาเราจะไปให้เซียนคนนั้นดูเขาจะว่าเก๊คนนี้ดูว่าแท้อ้าวเดี๋ยวเก๊เดี๋ยวแท้หรือแม้กระทั่งนะฮะเอาไปแปลเป็นเงินสดก็แปลงก็ไม่ได้ฮะเล่นเฉพาะกลุ่มอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับผมผมจึงเรียกว่าพระนอกระบบอะไรเงี้ยครับผมนะฮะ แน่นอนครับในการซื้อขายพระเครื่องนะครับผมพระนั้นก็จะมีทั้งแท้และเก๊ครับผม ถ้าเป็นการซื้อขายระหว่างเซียนกับเซียนเขาจะไม่มีการรับประกันให้ซึ่งกันและกันครับผมพูดง่ายวัดตากันไปเลยวัดใจกันไปเลยครับผมถ้าเป็นเซียนนะ แต่ถ้าเป็นคนที่เข้ามาศึกษาใหม่จะมีการรับประกันให้ไงครับผม แน่นอนครับเวลารับประกันเนี่ยบางทีเราเอาพระที่ซื้อจากเจ้าของมานะครับจากคนขายเนี่ยเราซื้อมาปั๊บเนี่ย เวลาไปเช็คที่อื่นบางทีมันเก๊ เวลาเราจะไปคืนคนที่เคยขายให้เราที่เคยรับประกันให้เราเนี่ยกลับงอแงนะครับและหลายท่านคงจะเป็นครับผมนะฮะเอาไปคืนงอแงไม่อยากจะคืนเงินให้ หรือแม้บอกว่าพระมันแท้ใครดูเก๊มาอะไรเงี้ยครับผมมันเป็นสิ่งที่บางทีปวดใจครับผมนะฮะคนที่เช่าพระไปก็ไม่สบายใจครับผมจะคืนก็ไม่ได้นะฮะอะไรแบบนี้มันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งในภายหลังได้ครับผม ผมมีเอกสารอย่างหนึ่งครับผมที่ผมได้เคยซื้อขายพระเครื่องกับคนคนหนึ่งนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นคนมีอันจะกินคนหนึ่งนะฮะพูดง่ายคือคนรวยครับผม นะฮะเขาซื้อขายพระนอกจากเรารับประกันปากเปล่าว่าแท้แล้วนะครับผม เราต้องมีเอกสารให้เขาด้วยครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเอกสารตัวนี้จะมีข้อดีทางกฎหมายอย่างไรนะครับผมเรียนท่านผู้ที่รู้นะครับช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าเอกสารที่เราทำเนี่ยมันมีข้อดียังไงแต่ผมว่าต้องดีครับผมเพราะผมได้ถามคร่าวๆเขาเลยว่าพูดง่ายว่าเราไปขึ้นโรงขึ้นศาลนะฮะไปแจ้งตำรวจเป็นเอกสารที่สามารถเอาผิดคนที่ขายพระให้เราได้เลยครับผมมาดูหน้าตาของเอกสารกันครับผมนะฮะ ผมอยากให้วงการนะครับผมลองทำแบบนี้กันบ้างครับผมบางทีซื้อขายพระนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลายๆล้านกันเนี่ยครับผมบางทีมันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยไม่รู้จะไปคืนยังไงครับผมนะฮะผมว่าเอกสารตัวนี้เป็นตัว สำคัญนะครับผมในการที่ คนที่ซื้อพระไปจะได้สบายใจครับผมหรือแม้กระทั่งเวลาเราจะขอให้เขาทำเนี่ยถ้าเขาไม่เต็มใจทำให้นะครับหรือไม่อยากทำให้เนี่ยบางทีเราก็ต้องคิดเองแล้วว่าเขามีเจตนาที่ไม่ดีแอบแฝงครับผมนะฮะหรือแม้เขาจะให้เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นค่าน้ำชาในการทำผมว่าก็ดีนะครับผมเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายนะครับเผื่อที่เราไปเช็คพระเนี่ยเราซื้อมาแล้วเนี่ยพระมันเก๊มันจะได้ไม่มีปัญหาครับผมเวลาเราคืนตังค์จะได้คืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าแน่นอนครับเวลาเราซื้อพระไปเนี่ยนะฮะเวลาเราไปเช็คว่าเก๊คนที่มีจรรยาบรรณเนี่ยเขาจะรับคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่งอแงนะครับส่วนถ้า พระที่เราซื้อไปอยู่ดีเราเกิดเบื่อเราอยากจะขายคืนที่คนที่ซื้อมาซึ่งพระมันเป็นพระแท้อยู่แล้วอาจจะมีการหักกี่เปอร์เซ็นต์ก็เป็นเรื่องของการตกลงซึ่งกันและกันครับผมแต่ที่ผมจะให้ดูนั้นนะเป็นเอกสารที่สำคัญนะครับผมพูดง่ายว่าใครได้ทำไว้แล้วจะสบายใจแน่นอนครับผมดูครับเอกสารตัวอย่างเป็นยังไงครับผมผมอยากให้ท่านผู้ติดตามรายการแชร์ไปครับผมเพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ในการซื้อขายพระเครื่องสากลนิยมครับผมฮะดูครับ นี่ครับเขาให้ผมทำฮะคนนี้ที่ผมได้ซื้อขายกันนะฮะดูครับเอกสารตัวนี้ อ่าข้าพเจ้านายธวัชชัยนะฮะนามสกุลพิลาทองนี่คือชื่อผมนี่ตัวอย่างนะครับตัวอย่างได้ขายพระเครื่องจำนวนสององค์ให้กับเนี่ยฮะคนซื้อเราเช่นคนนี้ชื่อแสวงปุกปั้มนะฮะ ดังนี้นะครับผมองค์แรกเป็นเหรียญปลอดภัยวบของหลวงพ่อสว่าง นะฮะอุตโลเนื้อปากก้าไม่ชุบนิกเกิลแล้วก็ใส่ราคาไปด้วยอันนี้เป็นราคาสมมุตินะครับ สองหมื่นสามพัน นะครับอีกองค์หนึ่งเป็นเหรียญเก้าสิบปีของหลวงพ่อสว่างเนื้อทองแดงกระไหลทองราคา สองหมื่น อันนี้เป็นราคาสมมุตินะครับผมนะฮะแล้วก็ข้าพเจ้านะครับ ขอรับประกันว่าพระทั้งสององค์เป็นพระแท้สร้างและปลุกเสกโดยหลวงพ่อสว่างหากผู้ซื้อนำไปตรวจสอบกับสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับที่ห้างพันทิพย์อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมเราจะไปตรวจสอบที่ไหนก็ได้ครับผมขอให้ที่ตรวจนั้นเป็นมาตรฐานสากลนิยมนะฮะนะฮะพูดง่ายว่าคือเป็น อ่าเชื่อถือได้ครับผมนะฮะเราไปตรวจที่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็สถาบันอะไรก็ใส่ไปนะครับผม ประมาณสองสถาบันนะให้ตรวจสอบสองสถาบันนะถ้าสถาบันเดียวอาจจะไม่ชัวร์ครับผมนะฮะเพื่อความสบายใจเอาสองสถาบันเลยนะครับแน่นอนครับเราซื้อพระราคาหลักแสนหลักล้านนะฮะการเสียเงินอีกไม่กี่ร้อยครับผมไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับผมนะฮะเพื่อความสบายใจของพระเรานะครับผมเพราะว่าเอกสารที่เราให้ทำไปเนี่ยเราไม่ได้ไปยื่นให้กับตอนที่เราไปตรวจเนี่ยฮะเราเก็บไว้ต่างหากครับผมไม่ต้องบอกว่าเราซื้อพระอะไรมากับใครแต่เป็นหลักฐานให้เราครับผมนะฮะ นะอย่างน้อยต้องสองสถาบันนะฮะเวลาตรวจสอบสถาบันที่เป็นมาตรฐานนะ ได้ผลการตรวจสอบว่าพระไม่แท้นะสมมติว่าเราไปตรวจพระไม่แท้ผู้ขายยินดีรับคืนพระทั้งสององค์ที่ไม่แท้นี้และคืนเงินให้กับผู้ซื้อทั้งหมดนะร้อยเปอร์เซ็นต์พูดง่ายว่าถ้าซื้อพระราคาเท่าที่เนี่ยสองหมื่นสามพันกับ สองหมื่นเนี่ยผมต้องคืนเขาเต็มจำนวนนะครับก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจะไม่มีการหักนะครับผมโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นในทันทีที่ผู้ซื้อแจ้งให้ทราบพูดง่ายว่าถ้าเอาไปเช็คปั๊บคนซื้อ เขาไปเช็คสมมติเป็นห้างห้างนึงอ่ะห้างพันทิพย์สมมติห้างพันทิพย์ดูแท้แล้วไปอีกสถาบันหนึ่งสถาบันหนึ่งดูเก๊อย่างเงี้ยแสดงว่าคนที่ซื้อไปเขาไม่สบายใจแล้วเนี่ยฮะเขาจะใช้คำว่าไม่มีเงื่อนไขใดๆเนี่ยถ้าเกิดขึ้นแบบนี้เราต้องคืนทันทีครับผมนะฮะแท้บ้างเก๊บ้างบางสถาบันดูแท้บางสถาบันดูเก๊อย่างเงี้ยไม่ต้องเก็บครับปวดหัวครับผมนะฮะหรือแม้กระทั่งให้สายตรงดูเช่นหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะฮะมีคนที่เป็นอาจารย์ผมเก่งกว่าผมเยอะแยะมากมายเอาไปให้เขาดูถ้าเขาดูเก๊เนี่ยนะฮะคนนั้นต้องมีชื่อเสียงในวงการนะและเป็นที่ยอมรับนะครับผมถ้าเขาดูเก๊ เราต้องเชื่อเขาครับผมต้องเชื่อจากตรงนั้นและก็ต้องคืนโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยนะครับผมนะฮะดังนั้นแม้กระทั่งความไม่พอใจนะครับผมเวลาเราเอาพระไปตรวจเนี่ยถ้ามีบางคนดูเก๊นะฮะบางสถาบันดูเก๊บางสถาบันดูแท้นะฮะเกิดความไม่พอใจให้กับผู้ซื้อเราต้องคืนทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่มีการหักนะครับผมอันนี้ผมก็อยากให้ผู้ที่มีความรู้เรื่องกฎหมายอธิบายด้วยนะว่ามันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะฮะเพื่อเป็นแนวทางนะครับจะให้กับท่านผู้ที่เข้ามาศึกษาพระใหม่นะครับผมจะได้รู้ว่านะฮะเอกสารนี่มีความสำคัญครับผม นะพระจะแค่แท้ปากเปล่าไม่ได้ครับผมต้องมีเอกสารชัดเจนยืนยันครับผมและก็ลงชื่อครับผมลายเซ็นแท้ๆนะครับลงวันที่ไปด้วยครับผมนะฮะลงวันที่เรียบร้อยนะครับลงเซ็นให้เรียบร้อยนะครับแล้วมีรูปพระที่ซื้อขายให้เรียบร้อยแล้วก็เซ็นนะฮะให้ดีนะครับเซ็นทับรูปพระไปเลยนะครับผมให้เขาเซ็นทับรูปพระที่เขาปริ้นมาเลยให้เรียบร้อยและก็ที่สำคัญ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนครับผมแล้วก็ให้ผู้ขายนะครับผม เขียนทับไปเลยว่าใช้เฉพาะในการซื้อขายพระเครื่องเท่านั้นเขียนทับไปเลยให้ตัวใหญ่ๆนะครับเพื่อเป็นการกันเราเหมือนกันนะครับผมเผื่อคนที่ซื้อพระเราไปเอาเอกสารเราไปทำไม่ดีไม่ร้ายนะครับผมเขียนเซ็นทับตัวใหญ่ไว้เลยว่าซื้อขายพระเครื่องเท่านั้นนะครับผมแล้วก็นะฮะเซ็นชื่อทับไว้เลยนะครับผมตัวใหญ่นะครับ นะฮะนี่ก็เป็นตัวอย่างเอกสารครับผมนะฮะที่เราสามารถขอให้กับผู้ขายนะครับทำให้เรา เพื่อประโยชน์ของตัวเราเองนะครับผมจะได้ไม่เกิดปัญหาที่หลังนะฮะบางทีผมจะบอกให้นะครับ บางทีเขารับประกันแท้ก็จริงนะครับเวลาเราไปเช็คว่าเกสจากสถาบันอื่น เราไปคืนเขาเขางอแงครับผมไม่อยากคืนตังก็มีนะครับผมนะฮะบางทีเราดูหน้าไม่รู้ใจนะครับผมส่วนถ้าพระราคาหลักร้อยนะครับผมถ้าเราจะไปเช็คก็เสียหลายร้อยกว่านี้เราก็ไม่รู้ครับว่าท่านผู้ที่ตามรายการจะทำยังไงครับผมสมมติพระราคาหลักร้อยเนี่ยเราไปเช็คนะครับผมบางทีค่าเช็คอาจจะมากกว่าค่าพระ หรือถ้าเพื่อความสบายใจก็ทำก็ได้ครับผมหรือว่าจะมีค่าน้ำชาให้กับท่านผู้ที่ขายนะครับคืออยากให้เขาทำแบบเอกสารแบบนี้ให้อะให้เขายอมทำให้นะครับผมก็จะเป็นการดีครับผมนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับว่า นะครับท่านผู้ที่ขายจะไม่อยากทำให้ครับผมเพราะเป็นการแฟร์ทั้งสองฝ่ายนะครับถ้าว่าพระเราแท้เนี่ยนะไปเช็คที่ไหนก็อย่ากลัวครับผมนะฮะแต่ที่ผมบอกมาตลอดครับต้องสากลนิยมนะครับผมไม่ใช่แท้เฉพาะกลุ่มครับผมนะ สากลนิยมเนี่ยเป็นสิ่งที่นะ การันตีครับผมว่าพระเราเนี่ย เอาไปไหนก็ขายได้นะครับผมแต่บางอย่างก็แท้แต่ขายไม่ได้ก็มีนะเพราะว่าอาจจะเป็นพระพื้นที่นะครับผมที่สากลส่วนกลางนะครับเขายังไม่เป็นที่นิยมกันก็อาจจะขายไม่ได้แต่ให้รู้ว่าพระเราแท้ก็สบายใจครับผมนะฮะเพราะว่าพระพื้นที่บางทีพุทธคุณก็ไม่ได้แพ้กว่าพระส่วนกลางที่เขานิยมเล่นหากันเลยนะครับผมที่ผมจะพูดมาตลอดครับผมคลิปนี้นะฮะผมอาจจะเป็นแนวทางนะครับให้กับท่านผู้ติดตามรายการได้ลองไปใช้ดูครับผมนะฮะบางทีคำว่ารับประกันปากเปล่าอาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปครับผมนะฮะมีเอกสารตัวนี้เป็นที่ยืนยันครับผมนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมดังนั้นจะมีการงอแงนะครับถ้านะฮะ คนซื้อเอาพระไปเช็คสองสถาบันถ้าสถาบันหนึ่งบอกว่าเก๊สถาบันหนึ่งบอกว่าแท้นะฮะเกิดการปวดหัวเนี่ยนะฮะ คนที่ซื้อไปเอามาคืนปั๊บเนี่ยจะนะเอกสารตัวนี้เป็นตัวยืนยันเลยนะครับผมนะครับนะฮะแล้วก็มีการเซ็นทับเพื่อป้องกันตัวเราด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่านะให้สัตวะทำให้เขานะครับผมเขาเอาไปปลอมแปลงเป็นธุรกรรมที่มิจฉาชีพมันต้องการอะไรเงี้ยก็ลำบากใจเราอีกนะครับผมเซ็นทับให้หมดครับผมนะ ฮะและอย่าลืมนะครับผมสำเนาที่ผมบอกนะครับ นะฮะก็เป็นแนวทางที่ดีนะครับในการที่จะปรับปรุงวงการพระเครื่องครับผมนะฮะ ไม่ใช่แค่ใบเซอร์นะฮะใบเซอร์บางทีก็สถาบันแต่สถาบันไม่ตรงกันก็มีครับผมนะฮะบางทีเกิดการปวดหัวกับคนซื้อครับผมนะฮะ ดังนั้นผมว่าเอกสารนี้เป็นตัวยืนยันได้ชัดเจนนะครับผมว่าเงินเราจะไม่สูญครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเช่ร์ธวัชชัยเล่าเรื่องด้วยนะครับคราวหน้าเราจะมาพูดเกี่ยวกับพุทธคุณพระเครื่องเครื่องรางของขลังแต่ละอย่างกันครับผมแล้วก็วันดีคืนดีอาจจะมีการแบ่งปันพระเครื่องที่มีพุทธคุณดีให้กับท่านผู้ติดตามรายการด้วยขอบคุณครับ